ครับเฟิร์นข้าหลวงนะ เลี้ยงไว้ใต้สแลนแบบนี้นะครับ เวลารดน้ำก็ คงรดประมาณนี้ครับ อย่ารีบเกินนะครับ <laughs> เลี้ยงยังไงให้สวยงามเนี่ยครับ เป็นเฟิร์นหนึ่งชนิดหนึ่งนะฮะที่ เลี้ยงง่ายที่สุดในโลกแล้วนะครับ <laughs> โรคแมลงก็ไม่มีโรคพืชก็ไม่มีนะครับ เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วนะครับเนาะ ใครที่คิดว่าอยากเลี้ยงเฟิร์นเริ่มต้นเลี้ยงเฟิร์นก็ไม่น่าจะมองข้ามนะครับ เฟิร์นข้าหลวงนะครับเนาะเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ เลี้ยงง่ายง่ายนะครับ <laughs> ที่สวนจริญญาก็มีจำหน่ายนะทุกไซส์เลยนะครับ ก็ มีตั้งแต่ ไซส์ต้น10 บาทนะครับ <laughs> สั่งเท่าไหร่ก็ส่งนะครับ สั่งเท่าไหร่ก็ส่ง เพราะว่าค่าส่ง เป็นหน้าที่ของลูกค้าเป็นคนจ่ายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศการรดน้ำต้นไม้ช่วงเย็นวันนี้นะครับ ต้นน้ำเฟิร์นข้าหลวง ก็ เยอะ ก็เลี้ยงไว้เยอะอยู่นะครับ <laughs> แผนฝั่งนี้ด้วยนะครับ อีกฝั่งนึงก็ยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ก็คงจะขยายไปในเร็ววันนี้นะครับ ถ้าทุกอย่างมันฟื้นเศรษฐกิจฟื้นทุกอย่างฟื้นก็คงจะ ขยับไปฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ยังโล่งอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะครับ ครับเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ